เบอร์ใครวะ รับสายเดี๋ยว ฮัลโหลสวัสดีครับ ใครครับผม ไฟแนนซ์เนอะ ครับถูกทำไรแล้วครับ ผมไม่ได้ผ่อนรถได้แล้วครับตอนนี้ ครับ อ๋อ ครับ ผมต้องจ่ายค่าส่วนต่างแล้ว เดี๋ยวผมจ่ายพือแล้วครับรถผมคืนไปแล้วครับรถนั้น ครับ นั่นไงรถที่ผมผ่อนนั่น กับไฟแนนซ์นั้นผมคืนไปแล้วครับซึ่งพันธุ์มาเรียกแล้วครับ อ๋อเอาไปขายเหรอขายถึงมันขาด อ๋อยังไม่ได้ราคา อ๋อแล้วยอดเท่าใดอ่ะ400,000โอ้ มากเลยถึง400,000นี่ให้ผมจ่ายหมดปะนั่นเด้อ โอ้ไม่ไหวเลย ครับ ผมคืนไปแล้วครับผมเข้าใจว่า จบแล้วเลย ครับถึงมาเรียกปนีลาวถึงผมเอาได้ง่ายแล้วครับช่วงนี้ก็ลาวครับยางเลยก็ราคาต่ำนี่ ครับโล30ใบก็หมด ถึงเอาตังค์ได้ง่ายแล้ว ผมไม่มีไหมครับ อ๋อถ้าว่าจ่ายเลยลดเหลือ300,000 300,000ก็มาครับ300,000ก็ไม่ไหวครับมันหนักครับไม่ผมคืนไปแล้วถึงรถก็จะเอาไปขายแล้ว เออ รถก็เอาไปในความครอบครองแล้วถึงที่มา อันจากผมเบื่อลาวอ่ะ มาผมเคยคุยกับไอ้ผมเคยเล่คลิปคุยกฎหมายกับทนายเองก็ว่า ไอ้กรณีที่ว่าไฟแนนซ์ทวงวันนี้เขาว่าให้ฟ้องไปเลยดีว่า นะครับถึงคอยไปสู้ในศาลว่า เดี๋ยวให้ผมให้ทนาย สู้กันดีว่ากันนั่นกับที่เส้นไม่ไหวไหม แต่ถ้าสัก30,000จ่ายค่าทนายผมพอไหว ครับ ก็ไม่ปลื้มไหมก็แล้วแต่เติ้นถ้าเติ้นนี่ฟ้องกับฟ้องครับเดี๋ยวผมได้ติดต่อทนายเราครับ เห็นเขาเป็นทนายในจังหวัดสุราษฎร์อยู่เห็นเขาสู้คดี นามาไล่คดีแล้วคดีเจ้าซื้อรถยนต์เนี่ย ครับ ก็ไม่ปลื้มไหมก็แล้วแต่เติ้นแล้วแต่พี่เลยถ้าพี่อยากฟ้องพี่ก็ฟ้องเลยผมก็ห้ามไม่ได้ ครับ โอเคพี่ผมขับรถอยู่กัน ครับสวัสดีครับพี่ เดี๋ยวพบกับทนายเอ